กับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับ อืมนี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับบ่าววันมาแล้วครับ เอาครับบัดนี้มื้อนี้ก็ได้นะครับแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับ แกงปลาข่อใหญ่ครับพี่น้องเปิดใส่สองกิโลเลยนะครับ ตัวนี้ครับใหญ่ๆเป่งๆกันไปเลยครับ ผมเมื่อวานมาวันหาครับ ไปหาปลาได้มานี่บักใหญ่เลยครับปลาข่อธรรมชาติที่พี่น้องนี่มันเป็นปลาข่อเลี้ยงเนี่ยครับเพิ่งเมียงครับพ่วนเหรอครับป๊าดคักขนาดครับผม ก็เลยจับแกงสู่พี่สู่น้องกินสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับผมใส่กับแจ่วพริกขั่วนี่ครับหอมๆนะครับ ตัวนี้เอามาราดเนื้อมันนะครับ หรือเอามาจ้ำนี่แซ่บขนาดเข้ากันดีขนาดนะครับนะป๊าดข้าวเหนียวฮ้อนๆทั้งนี้ครับพี่น้อง สดน้ำโกโก้ขึ้นสิคักนะครับเนาะก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามใหม่บ่าววันนั้นนะครับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามบ่าววันขอขอบคุณหลายๆครับผมเขามาเป็นกำลังแรงใจหลายๆด้วยครับพี่น้องเอาครับบ่บอกหลายอย่างครับแซ่บๆนะวันนั้นครับพี่น้องครับ หัวนี่หัวเดียวนี่ อิ่มสองคนแต่ไหนบุครับนี่หัวใหญ่นี่เอาหม่องมันเสียบกว่าเรียกเขาครับ นี่ครับ พี่น้องครับ นี่ครับหม่องเสียบมันอยู่นี่ครับ มีไข่ผมตัวนี้ครับ ปาด น้องครับ ใส่บักใหญ่เลยครับพูดเหรอครับ เนี่ยไข่มันไม่ หม่องเสียบครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ อือหือ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆหรือเก่าครับ อืมนี่ครับ อือหือ อืม สุดยอดเลยครับหม่องแซ่บ มีไข่มีใส่นำกันคำเดียวจบพี่น้องเอ้ย ย่านย่านย่านผู้อื่นแย่งกินต้องเสียบ หม่องนี่ตับมันครับ เนี่ยครับ มีบีติดนำบ่นี่ตับพี่น้องแก้ว อื้อหือ ปลาตัวใหญ่ สี่คนก็อิ่มพี่น้องปลาตัวนี้ กินยอมบ่ได้ครับ มันบ่สะใจ ของมักปลาวันครับเนี่ย อื้อหือนี่หัวมันครับ หม่องแซ่บเอาเอาหยังมาแลกก็บ่ยอมครับนี่ หม่องมันแซ่บ มึงเหนือแจ่มมันครับ อืม อื้อหือ มันลื่นครับพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยด้วยครับ แซ่บ แซ่บของแท้ครับ ว่าจะไปใส่ที่หลังใส่เหมือนแรกหัวนี่ หืม ของแซ่บนะครับ น้องมึงนี่ เนียนๆนี่ครับเนี่ย มันแก่มึง นี่ครับ เห็นไหมครับเนื้อขาวจนพุ้นปลาคอ ใส่แก้วเข้าไปจังซี่ครับ เฮ็ดเฮ็ดหยังก็แซ่บ นึ่งก็แซ่บ เมี่ยงก็แซ่บนะครับ แปะซ่านะพี่น้อง เพราะว่า อันนี้แถวนั้นกินสามคนก็บ่หมดครับ ตัวใหญ่ เนื้อมันโอ้โห อันนี้คือเอาแบบเน้นๆเลยสะใจมาก สมอยาก ว่ามันปลาชะโดหมดแล้วครับไงหมด อยู่น้ำ บ้านนี่หาบ่ได้ดิพี่น้อง ปลาสั่ง หาปีกับบ่ใหญ่ซ้ำนี่ สาวมา อันนี้หนึ่ง ปลาปีกว่าสองสองปีมันกินกุ้ง เขาเลี้ยงกุ้งครับกุ้งขาวที่เขาซื้อมันกินกันเนี่ยนะครับแล้วมันเขาน้ำทอสูบน้ำเนี่ยมันเขาไปไงอยู่ในบ่อกุ้งเพิ่นครับ เขาก็ต้องการเอาออกจริงๆมันก็ไปเหมาเอาจริงๆเนาะ เหมาตกอ่อยเพิ่น มันกินกุ้งเขามือนึงนี่มันเป็นมือละหน่อยตัวที่กุ้งหมดไปกับมันเนี่ยครับ สวบตุบตับตุบตับเลยครับพี่น้องเลย อืมแซ่บ มีไข่พร้อมนี่พี่น้องอืมหมดเนาะ หม่องแซ่บมัน คำเดียวรู้เรื่องเลยครับ อืม ดูจังมากครับ ป๊าบ สมอยากครับ กินได้สี่คนครับปลาตัวนี้ครับพี่น้องจริง อิ่มหมดทั้งสี่เลยนะครับมันตัวใหญ่อีหลีครับผม ปลาแกงเต็มหม้ออาญาครับเอาพี่น้องเบิ้งแล้วพี่น้องจัดด้วยครับ อย่าจงเลยครับบัตรขึ้นจากแซ่บหมดนะครับปลาตัวหน่อยตัวใหญ่กินแซ่บเพื่อเก่าครับผมเอา ขอขอบคุณหลายสำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่าววันนั้นด้วยนะครับมื้อนี้วันเดี๋ยวขอลาพี่และน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ